แพทออกมาพูด เรื่องราวของสาวแพทที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเล่าทั้งน้ำตา หลังจากเคยคบซ้อนกับคนที่แต่งงานแล้วทำให้เธอเสียใจอย่างหนัก เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บอกเลยว่าปัจจุบันเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งสาวสวย และเพลงของเขาได้รับความนิยมสูงมากๆ เพราะนอกจากมากความสามารถ และฝีมือการร้องเพลง เจ้าตัวยังเป็นสาวหน้าตาดี แถมยังสวยจนหลายๆคนบอกมาว่า เธอนั้นหน้าตาดี ดีกรีนางเอกละครด้วย อย่างสาวแพท นักร้องนำประจำวงนั้น สำหรับวงเคลียร์ต้องบอกเลยว่าเป็นวงที่มีชื่อเสียงมากๆ และมีผลงานดังอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงตัวนักร้องสาวอย่างแพท ก็มักออกมาร้องเพลง แต่เพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของผู้หญิงได้ตรงใจ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆในวงได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักคนในวงการแทบทุกคนเลยทีเดียวค่ะ